เมรีฟาร์มสวัสดีจ้า เมรีฟาร์มสวัสดีนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ตามไร่ตามนาตามสวนนะคะ สวัสดีที่กำลังนอนชมอยู่ที่บ้าน สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เมย์เอาตัวผู้มาฝากนะ วันนี้เอาตัวผู้มาฝากสามตัวจ้าสามตัวสามราคากันไปเลยทีเดียวเลยนะจ๊ะใครอยากได้ตัวไหนชี้ตัวนั้นใครอยากได้ตัวไหนชี้ตัวนั้นเลยนะคะ สามตัวสามราคาจ้า ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เมย์ให้ราคา สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ อายุประมาณแปดเดือนนะคะ อายุประมาณแปดเดือนความสูงอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบนะคะ ส่วนตัวนี้อายุประมาณหนึ่งปีนะคะ ส่วนตัวนี้อายุประมาณหนึ่งปี ความสูงอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เมย์ให้ราคา สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะ ส่วนตัวกลาง ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทนะคะ ถ้าอยู่ไม่ไกลเมย์ส่งให้ฟรีได้ ถ้าอยู่ไม่ไกลส่งฟรีได้ แต่ถ้าอยู่ไกลส่งเหมือนกัน เมย์มีรถขนส่งส่งทั่วประเทศจ้า ถ้าอยู่ไกล ส่งได้แต่เสียค่าขนส่งค่ะ ตัวนี้สวยอยู่นะน่าเลี้ยง ตัวนี้ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทนะคะ ความสูงได้ความยาวได้หน้าตาดีอยู่นะคะ เพศผู้นะแม่นะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะแม่นะ ตัวนี้สวยมากเลยนะคะ หน้าตาดีหัวโหนกนะคะ อายุประมาณแปดเดือนความสูงอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบนิดๆนะคะหนึ่งร้อยสิบบวกนะคะ ตัวนี้สวยอยู่สวยอยู่นะคะ สองตัวตัวน้อยกับตัวนี้สวยอยู่ แต่ตัวนี้ไม่เท่าไหร่นะคะ ใครชอบราคาถูกใครชอบราคาแพงทักมาได้โทรมาได้ ศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า เมรีฟาร์มพร้อมให้บริการทุกท่านนะคะ เมย์ส่งให้ทุกจังหวัด ส่งให้ทุกจังหวัดมีค่าขนส่งนะคะ แต่ถ้าอยู่ไม่ไกลเมย์ส่งให้ฟรี เมย์อยู่อำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานี อยู่อำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานี